การขับถ่ายนี่ก็สำคัญค่ะ การถ่ายเนี่ยก็ทำให้เกิดการโล่งโปร่งสบายนะคะ ทีเนี้ยถ้าบางคนกินสามมื้อถ่ายครั้งเดียวเนี่ยแปลว่าระบบถ่ายไม่ดีไม่ดีเลยนะคะเนี่ยจะบอกให้ทานสามมื้อ แล้วถ้าเป็นมื้อใหญ่เนาะสมมติเรากินมื้อใหญ่ๆเงี้ยแต่เราถ่ายสองครั้งแต่ถ่ายออกมาแบบไม่หมดไส้ไม่หมดพุงอะทุกคน เราควรจะถ่ายให้ได้สามครั้ง ยิ่งคนที่เป็นโรคนะเนี่ยจะบอกให้ ถ้าถ่ายไม่ได้สามครั้ง ให้สวนทวารออกมาค่ะ ให้สวนให้ได้สามครั้ง แล้วไม่ต้องไปกลัวว่าอุ้ยเดี๋ยวลำไส้มันจะแบบสวนแล้วมันจะขี้เกียจไม่มีวันขี้เกียจลำไส้ที่ขี้เกียจนะเกิดจากอะไรคนรู้ไหมเกิดจากเราไม่ขยื่นตัว เราไม่ขยับตัว เราไม่เราไม่เดินนะเนาะและเราไม่มีการทำให้ลำไส้มันมีการขยับตัว ซึ่งการยืดเหยียดเขม่วท้องกดท้องไปให้ติดให้ติดกระดูกอย่างเงี้ย มันเป็นการช่วยทำให้ลำไส้ของเราขัดขับเคลื่อนได้ดีนะคะ